จะพามาเห็นยายนะครับยายแกจะทำแบบนี้ทุกวันเลยนะ แล้วแบบลูกเต้าผมอยากเตือนสติพวกลูกที่แบบทิ้งพ่อทิ้งแม่นะ บางคนก็ทิ้งพ่อทิ้งแม่แล้วก็มีความสุขแต่พ่อแม่ลำบากแก่ๆมาดูนะครับเห็นทุกวันนะครับ ยาย พักบ้างไม่ร้อนเหรอ
จะเข้าบ้านละ
อ่ะ
เข้าบ้านละ
อันนี้ผมฝากตังค์ให้ยายนะครับ
ใจนะ
ไม่ร้อนเหรอ
ร้อนร้อนจะเข้าบ้านแล้วไง
ครับผม
ขอบใจนะ
ร้อนมากยายต้องพักนะครับเดี๋ยวไม่สบายครับผมนะยายนะ
ได้ได้ จะเข้าบ้านละเดี๋ยวเราจะไปไหน
ผมจะชกมวยผมขอพรยายหน่อยนะครับ
อ๋อ อ๋อเก่งนะ
ให้ผมชนะนะครับอาทิตย์นี้ผมต่อยช่อง 7
เอาเลยท่านนะเลยขอบใจนะ
ครับผมขอบคุณครับ
จะเข้าบ้านละ
แล้วยายไม่มีลูกมีหลานไหม
หลานเขาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เขาไม่เลี้ยงเรา
เอาแล้วลูกล่ะครับ
ลูกก็เลี้ยงตัวยังไม่รู้เลย
ลูกก็เลี้ยงตัวเอง
มีคนเดียว
มีคนเดียว
เลี้ยง
ลูกก็ไม่ดูอีก
เขาเลี้ยงไม่รู้เลยถ้าเราไม่หากินก็ไม่มีจะกิน
อ๋อ อะไรนะครับยายแต่ก็ไม่ใช่นะ
ใจ
อะไรนะครับยาย
ใจนะ
อ๋อขอบใจขอบคุณครับ
ชอบ
ถ้าเราไม่เลี้ยงตัวเองก็ไม่มีเลี้ยง
ไม่ต้องกิน
ไม่ต้องกิน ยายสู้มากนะผมเห็นยายทุกวันเลย
จ้าใจนะ
เอาผมไปซ้อมมวยก่อนครับยาย
ได้ชนะนะ
ชนะขอบคุณครับขอบคุณครับยาย
ไป ขอบใจจ้ะ ขอให้ชนะนะ
ครับครับ